เป็นการเล่นแร่แปรธาตุ
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีพวก พระชัยอุปคุตอะไรพวกนี้นะฮะ
เมฆสิทธิ์เนี่ยตำรับต้นตำรับเลยของประเทศเนี่ยก็ต้องเป็นวัดอนงค์
ก็คือ วัดอนงค์ในรายละเอียดว่าส่วนผสมอะไรบ้างอย่างเงี้ยหลวงพ่อพันธ์วัดจันทร์ประสิทธิ์บ้านไผ่ขอนแก่นหายากมากเหรียญรุ่นแรก
พี่ดำมองว่าพระสักองค์หนึ่งถ้าอยู่ดีๆราคาจะพุ่งพรวดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปอย่างเงี้ยต้องมาจากปัจจัยอะไรมั้ง
ผมว่าเดี๋ยวนี้มันจะเป็นอย่างนี้มากกว่าแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนประสบการณ์อย่างเดียว โอ้องค์นี้ยิงไม่ออกตอนนั้น อะไรอย่างเงี้ยก็ราคาก็ตามหากัน
คนก็จะตามหา นี่ก็สวยงามแล้วก็คลาสสิกมาก
อันนี้เป็น พระประจำวันเจ้าคุณศรีแต่เป็นพิมพ์ วันพุธตอนกลางคืนปางป่าเลไล
นี่บางเลไลใช่บางป่าเลไล
เป็นพิมพ์ที่หายากของพระประจำวัน
เป็นวันพุธ
วันพุธกลางคืน
กลางคืนอุ้ยพิมพ์หายากเลยพิมพ์หายาก
ฮะแล้ว ที่สำคัญองค์นี้ ด้านหลังมีจานพุทธซ้อนเจ้าคุณศรีอยู่
อยาก
แต่ว่าพอดีองค์นี้อยู่ในตลับ
ครับ <laughs> โอ้โห สวยมากนี่เป็นเนื้ออะไรครับ
ก็เนื้อทองผสม
ทองผสม
ฮะ
โอ้พระประจำวันนะเล็กๆเป็น พิมพ์ปาง ป่าเลไล
ปางป่าเลไล
ใช่ครับ ติดกันเลยอันเนี้ยผมประทับใจมากผมชอบมาก พี่ดำ พระชินสี
ชินสีวัดบวร
วัดบวรปี2499
เขาเรียกอะไรบล็อกปากจูหรืออะไรเนี่ยดูท่านจะปาก
เห็นพี่ดำบอกว่าต้องบล็อกนี้เท่านั้น
ต้องบล็อกนี้เพราะว่ามันมีย้อนพศ
อ๋อ
แล้วข้างหลังก็ยังเป็น99อยู่
แต่ว่าจริงๆทำทีหลังแต่ถ้าเป็นปากจู
ฮะ ปากจูแล้วมีอีกอันนึงไม่ใช่ปากจูนะฮะ ก็ จะปี99ปี99ก็จะมี2บล็อกปีปากจูกับธรรมดาแต่ว่า เขาจะนิยมปากจู
ก็เป็นเนื้อทองแดง
ฮะเนื้อทองแดง
สวยมากคุณผู้ชมเล็กๆสวยมากผมประทับใจมากเลยอ่ะองค์นี้ พี่ดำบอกว่าราคาก็ยังจับต้องได้ด้วย
ฮะเป็นหลักหมื่น
หลักหมื่น หลักหมื่นนี่หมื่นแบบ ปลายๆกลางๆ
ผมว่าน่าจะกลางๆแค่นั้นแหละ
โอ้โหชอบเลย
ไอ้ราคาที่ผมแจ้งไปเนี่ยคือการประเมินจากตัวผมเอง
จากตัวเองครับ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 
นะฮะ
แล้ว หายากไหมครับอย่างนี้ กี่องค์
ผมว่าก็คง ไม่ยากมากนะ ฮะ
ก็มีจำนวนเยอะอยู่
ฮะใช่
เราถือว่าเป็นพิมพ์นิยมของวงการไหมฮะ
ก็เป็นพิมพ์นิยมสำหรับ ชินสีปี 99นะครับก็จะสร้างพร้อมกิ่ง7รอบ
ครับ
ของวัดบวรด้วย
ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยแล้วผมประทับใจมากเลยประทับใจมากเลยแล้วผมชอบพระองค์เล็กๆเนี่ย โหแล้วตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะครับ
ฮะ
แล้วก็ผิวเหรียญนี่ก็เป็นแบบเส้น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 เลยอะ
ตอนนั้นมี ตอนนั้นมีอยู่หลายองค์แล้วก็เพื่อนๆก็แบ่งๆกันไป
ครับ
ก็เหลือเก็บไว้อยู่องค์เดียว
อ๋อ แบ่งไหมครับองค์เดียวที่เหลือเก็บไว้
เก็บไว้ก่อนนะ
เก็บไว้ก่อนยังไม่เป็น
<laughs> เหลืออยู่เหรียญเดียว
อ๋ออยู่ใน ครับครับเผื่อว่า โอ้ สวยงาม ต่อไปไปอย่างรวดเร็วเลยเพราะพระเยอะ กะลา
อาจารย์ปิ่น
อาจารย์ปิ่นศรีสะทอง
ฮะ
เราเคยเห็นแต่ศิลป์พ่อน้อย นี่วันนี้มาดูศิลป์พ่อปิ่นบ้าง
แต่รายละเอียดผมไม่ทราบนะแต่ว่าอันนี้
ชอบส่วนตัว
คือซื้อ เก็บไว้ตั้งแต่เข้าไปท่าพระจันทร์ใหม่ๆยุคนั้น
ครับ
แล้วตอนหลังมาให้ทางเซียนเขาดูเขาบอกว่าเป็นอาจารย์ปิ่น
ครับ
ก็ยังดีที่ยังแท้
ใช่ <laughs> กะลาแกะพระราหูสำนักศรีสะทองนะครับอาจารย์ปิ่นนะลูกศิษย์อาจารย์น้อยครับนี่อันนี้รู้สึกว่าจะมีภาพอันนี้ป่ะครับองค์เดียวกันไหม
ฮะใช่ฮะองค์เดียวกัน
นี่อ่ะ
หลวงพ่อโมวัดสำจีนองค์นี้ที่เก็บเพราะว่ามีปิดทองเก่า
ครับ
ซึ่งปกติเขาจะไม่มีปิดทองพอดีองค์นี้ผมเห็นเขาว่ามีปิดทองเก่า
ครับ
ก็เลยเอาไปเลี่ยมแล้วเอามาเก็บเอาไว้
วัดสามจีนนี้อยู่แถวเยาวราชเหรอครับ
ไม่ วัดไตรมิตร
ไตรมิตรปัจจุบันเนี่ยเหรอ
ฮะ
ที่มีพระทองคำเหรอครับ
ฮะ
อ๋อเมื่อก่อนเขาเรียกวัดสามจีน โอ้สวยสวยนี่มีรูปแล้วด้านหลังรู้สึกจะมีจาน
ด้านหลังมีจานทุกองค์ฮะ
พ่อโมเลยเหรอครับ
ฮะ ถ้าจานเป็นนิยมเขาบอกว่าต้องเป็นพระจันทร์เสี้ยวอุขึ้นอุลงอะไรเนี่ย
ครับ อ้าวงั้นแสดงว่าถ้าเราไปวัดสามจีนวัดไตรมิตรก็จะมีเกจิหลวงพ่อโม
หลวงพ่อโมแต่ว่า หลวงพ่อโมนี่ยุคเก่ามาก
ครับ เล่นกันแพงไหมครับพี่
ไม่แพงฮะพระหลักพันเอง
จริงเหรอ
ฮะ
อู้
แต่
โอ้แต่คลาสสิกสวยมาก
ผมดูแล้วชอบด้วยมันองค์นี้มีปิดทองเก่าดูแล้วคลาสสิกก็เลยเลี่ยมซื้อเสร็จปุ๊บก็เลี่ยมแล้วก็เก็บเอาไว้
อืม สวยครับสวยงามเลยพ่อโม
อย่างผมก็อาจจะไม่ใช่พ่อค้า 100%
ครับ
ก็จะมีชอบมีอะไรโดยที่พระไม่มีมูลค่าอะไรมากแต่ดูแล้วชอบ
ก็เก็บ
ก็เก็บ
ครับครับคือเห็นพี่ดำบอกว่าก็เลิกซื้อขายมาได้ 3-4 ปีละ
ฮะไม่ค่อยได้ซื้อขายเพราะตามเขาไม่ทัน
<laughs> ก็ถือว่าตอนนี้ก็เกษียณตัวเองเหมือนกันก็อยู่แล้วก็
ฮะ ก็มีบ้าง
มีบ้าง
ฮะ
ครับ ต่อไปครับเป็น
คุณแม่บุญเรือน
คุณแม่บุญเรือน นี่เป็นพิมพ์จัมโบ้ป่ะครับ
ฮะ
พระพุทโธน้อยพิมพ์จัมโบ้
ฮะ
คุณแม่บุญเรือนนี่ก็อุบาสิกาเหนือโลกจริงๆนะ
ใช่
ประวัติท่านทุกอย่างนี่ผม โอ้โหผมพอรู้ประวัติแล้วศรัทธานะ <laughs> ศรัทธารู้สึกว่า
<laughs>
เนอะ ก็จะช่วยในเรื่องของสุขภาพร่างกาย หลังๆก็เป็นเรื่องของ เงินทองโชคลาภ
โชคลาภฮะ
ค้าขาย นะครับ โอ้คุณแม่บุญเรือนพิมพ์จัมโบ้ สวยเลยสวยจัดคุณผู้ชมมี2องค์ใช่ไหมครับ
ฮะอันนี้จะเป็นพิมพ์กลางหรือพิมพ์ใหญ่เนี่ยประมาณนี้ฮะผมก็จำไม่ค่อยได้
ครับ นี่เป็นหนึ่งในพระสะสมของ พี่ดำนะครับมานี่แหละ หายาก สวยงามต้องจับดีๆเลยนี่เป็นพระเมฆสิทธิ์วัดอนงค์
ครับ
อันนี้เป็นพิมพ์อะไรครับ
ปางซ่อนหา
ปางซ่อนหานี่
โดยปกติพิมพ์เนี้ยจะเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
นะฮะแต่ว่าองค์เนี้ยเขาแต่งโค้งข้างบน
อ๋อครับครับ โอ้ปางซ่อนหา ก็เป็น แบบพระพุทธเหนือพรหมอะไรอารมณ์นั้นนะฮะใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็คือพิมพ์ปางซ่อนหานี่แหละแต่ว่าองค์เนี้ย
ครับครับ
โดยปกติจะมีพิมพ์สี่เหลี่ยม
ครับ
อันเนี้ยเอามาจากพิมพ์สี่เหลี่ยม
ครับ
แล้วอัดแล้วเขาจะแต่งโค้งตามซุ้ม
อืม อืมอืมอืมพี่ดำเล่าพี่ดำนี่ต้องบอกว่าทำหนังสือพระเมฆสิทธิ์วัดอนงค์ด้วย
ครับ
ทีนี้ก็จะเป็นความเชี่ยวชาญเป็นคนที่มีความรู้เรื่องพระวัดอนงค์มาอย่างดีเพราะต้องบอกว่าหลวงพ่อทับวัดอนงค์เนี่ยโอ้โหพระ ปีลึกเลยนะพระเกจิปีลึกเพราะฉะนั้นพี่ดำเล่าความ
ฮะ
วิธีการทำพระเมฆสิทธิ์วัดอนงค์ตำรับตำราหลวงพ่อทับให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ายากขนาดไหนต้องทำยังไงอะไรยัง้ไง
ไอ ยากไอ้รายในรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยผมคง
อืม
ไม่สามารถจะเล่าได้
เท่าที่
ฮะ
เล่าได้
ก็คือรู้แต่ว่าเป็นการเล่นแร่แปรธาตุ
ครับ
นะฮะแล้วก็ ในพิมพ์ที่เป็นมาตรฐานของท่าน
ครับ
ก็จะเป็นพวกพระปิดตา
ครับ
พระปางซ่อนหา
ครับ
แล้วก็มีส่วนหนึ่งผมเข้าใจว่าคงจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาเอาพิมพ์มา
ครับ
ให้ท่านสร้าง
ครับ
ก็จะมีพวก พระชัยอุปคุตอะไรพวกนี้นะฮะ
อือฮึแต่ก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นพระเมฆสิทธิ์เนี่ยตำรับต้นตำรับเลยของประเทศเนี่ยก็ต้องเป็นวัดอนงค์
ก็คือ วัดอนงค์
ครับ
ฮะในรายละเอียดว่าส่วนผสมอะไรบ้างอย่างเงี้ยคง
ครับ
ไม่ทราบนะฮะ
ครับ แล้วความพิเศษของเนื้อเมฆสิทธิ์ล่ะครับ
คือ
เห็นได้มีกลับ
กับเขียว
เขียว
ฮะ
เออ
คือถ้าว่าเราล้างออกเลยนะฮะก็จะเป็นสีขาวคล้ายๆประหลอด
อืม ครับ
แล้วทิ้งเอาไว้ สักพักก็จะกลับมาเขียวเหมือนเดิม
อ๋อนี่คือคุณลักษณะพิเศษของเนื้อเมฆสิทธิ์
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
แต่ก็ข้อเสียคือจะตกแตก
ตกแตก
เออ
แล้วก็
ต้องรักษาดี
ถ้าหากว่าเป็นพระแบบลอยองค์อย่างเงี้ย ถ้าเป็นการแต่งอะไร ไม่สามารถที่จะใช้ตุ๊ตู่ต่อ
ครับ
เม็ดพระศกได้ถ้าต่อปุ๊บก็แตก
ครับ ก็แต่
ฮะ ต้องใช้โลหะที่คมโดยโลหะต่างๆเนี่ย ไอ้เครื่องมือต่างๆเนี่ย
ครับ
ช่างก็ต้อง จินตนาการขึ้นมาเองว่าจะแต่งแบบนี้จะต้องใช้
ครับ ความชำนาญ
เครื่องมือยังไงแล้วก็สร้างเครื่องมือมาเอง
อ่าใช่ ครับ แต่เครื่องมือก็ต้องมีความ
ในงานแต่ละชิ้น
คมมาก
ใช่ฮะ
เพราะครั้งเดียวต้องฟึดไปเลยฟึดไปเลยอย่างนี้
ฮะใช่ หลังจากแต่งเสร็จก็ต้อง รับ ลบคม
ครับ
ด้วยรากต้นลำพู
อ๋อ
แล้วก็ขัดเงา
ครับ
มันถึงจะเงาขึ้นมา
อ๋อตอนทำไมต้องเป็นรากต้นลำพู
ฮะ เขาบอกว่ามันมี ในรากต้นลำพูเนี่ยมันจะพอบีบหรือคั้นอะไรมันจะมีน้ำมันอะไรสักอย่างเข้าใจว่าอย่างนั้นนะฮะทำให้มาเคลือบแล้ว
อืม อ๋อครับครับครับ ก็โบราณโบราณเขาทำกันมาสืบต่อกันมา
ใช่ฮะ
โอ้อันนี้พิมพ์นี้ก็สวย
ฮะ
และนี่กลับเขียวเลย
ครับ
อันนี้พิมพ์อะไรครับ
อันนี้พิมพ์ประภามณฑลซุ้มโค้ง
ประภามณฑลซุ้มโค้ง
ไอ้ตรงประภามณฑลนี่ ก็จะ เส้นๆเกิดจากการแต่งหมด
ครับแบบนี้คือแต่งเก่า
แต่งเก่าครับ
ครับอันนี้มีรูปไหมฮะ
มีฮะ แล้วก็มีรูปที่ยังไม่ได้แต่งด้วย นี่
ว้าว ว้าว
ยังไม่ได้แต่ง
อ๋ออันนี้เป็นแบบเดิมๆที่ไม่ได้แต่ง
ฮะไม่ได้แต่งก็จะเห็นว่าตรงประภามณฑลเนี่ยไม่มีเส้น
อืม
รัศมี
สวยมากองค์เมื่อกี้สวยมากครับบอกได้เลยว่าแต่งแล้ว สวยเลยคืออย่างที่พี่ดำบอกว่าก็อยู่ที่จินตนาการของช่าง
ฮะ
แต่ว่าต้องช่างต้องเป็นคนที่มีความชำนาญแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ก็ต้องคม
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็คิดว่ามุมนี้ ซอกนี้
อืม
จะต้องใช้เครื่องมือยังไง
อืม
ก็คิดเครื่องมือออกมาทำเครื่องมือออกมาเองอีก
ครับ ทำต้องระวังด้วย
ฮะ
<laughs> แตกมาแล้วโอ้โหเรียบร้อย อูราคาอย่างนี้ทำก็ยากมีความพิเศษแบบนี้ณปัจจุบันนี้ราคาไปถึงไหนแล้วฮะ
ผมก็ว่าหลายๆแสนนะ
อืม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 
ฮะ
มีคนมาจีบไหมฮะเยอะไหม
ก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ให้ใครดู
ก็เลยไม่มีใครรู้แต่ออกรายการไปนี่คนรู้เพียบเลยนะครับ
<laughs> ไม่มีใครรู้
องค์ไหนก็ได้นะครับถ้าจะแบ่งใครนะครับแต่องค์พระชินสีเนี่ยถ้าจะแบ่งใครบอกผมนี่
อ๋อได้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 
<laughs> จีบไปแล้วจีบไปแล้วชอบจริง
ฮะ
ชอบจริงครับชอบจริงเลยชอบชอบมากชอบมากรู้สึกว่า เอยองค์นี้น่าจะเป็นองค์แรกที่ซื้อไปแล้วไม่โดนที่บ้านด่า
อ๋อเหรอฮะ
ครับ <laughs>
เหตุผล
เขาชอบพระเล็กๆอย่างนี้ใช่ครับ
อ๋อ
ก็น่าจะเดาไม่ผิดครับแต่ถ้าองค์อื่นที่ไม่ปรึกษาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะโดน
อืม
ครับเดี๋ยวจะทำรายการใหม่เหมือนกันครับ แอบเมียซื้อพระนะครับ
อ๋อมีแล้วนี่รายการเขามีอยู่แล้วนี่แอบเมียซื้อพระ
อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรซื้อลิขสิทธิ์เขาเลยให้เขาใช่ใช่
ซื้อลิขสิทธิ์ก็เลย
<laughs> คุณเต้ยฟังอยู่แหม <laughs> เต้ยอเมียซื้อพระเต้ยใหญ่ <laughs> คุณเต้ยใหญ่ อ่ะต่อไป
อาจารย์เฮงไพวัน
อาจารย์เฮง
อันนี้เป็นเหรียญรูปไข่
ครับ ครับ
ขอบจานขอบเลาะเหรียญด้านหน้าเนี่ยนะฮะขอบทั้งหมดเลยมีลงจานหมดเห็นไหมฮะรอบเหรียญเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่ หูจานรอบเหรียญเลย
ฮะ
ขอบด้านหน้า อันนี้เป็นเนื้อเงินเหรอครับ
เนื้อเงิน แล้วด้านหลังเนี่ยจะมีจานอยู่สองครั้งมีครั้งแรก เป็นนะอะไรสักอย่างแล้วก็มีจานทับอีกทีตัวใหญ่ขึ้น
อ่า
จานเหมือนจานสองหนน่ะ
ครับ ก็เป็นจานของอาจารย์เฮง
อาจารย์เฮงเหรียญนี้ได้มาจากตอนสมัยทำงานแบงก์
โอ้โห
ก็คิดดูว่านานแค่ไหน
ครับครับ หูอาจารย์เฮงนี่ถ้าทุกวันนี้ถ้าสวยๆนี่
โอ้
คุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ
ใช่ใช่
คุยไม่รู้เรื่องเลยนะ ถือว่าน่าจะเป็นฆราวาสอันดับหนึ่งของประเทศเรามั้ง
อันดับหนึ่ง
เนอะครับ
เราก็มีแต่ศึกๆนี่แหละ
โหก็ไม่ใช่ถูกนะ <laughs> สึกๆถ้าเป็นอาจารย์เฮงแล้วเนี่ย
อาจารย์เฮงอันนั้นก็อาจารย์เฮงอันนั้นพรหมสิงห์
มีสองเลยนะอาจารย์เฮงก็จะเป็นพรมไข่กับรัศมีพรม
อ่า
ข้าวหลามตัด
ฮะ
นี่ พรมข้าวหลามตัด
ข้าวหลามตัดข้างหลังก็จะเป็นจานนิยมก็เป็นจานตาราง
โอ้จานตารางแพงทั้งคู่ แพงทั้งคู่
แต่ก็สึกทั้งคู่
โอ้ยผมว่า ถึงวันหนึ่งพี่ดำก็ต้องแบ่งน้องๆแหละครับนะเพราะว่า
ฮะ
ไม่ได้มีทายาทอะไรให้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ไม่ได้มีลูกให้ลูกก็ต้องแบ่งน้องๆในวงการนี่แหละ
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้น จบออก EP นี้ไปเนี่ยผมว่า <laughs> EP นี้ออกไปนี้พี่ดำต้อง ไปแล้วเก็บไว้ก่อน <laughs> อ่ะต่อเลยครับผมไปอย่างรวดเร็วเลย
อันนี้
หลวงพ่อโหนง
หลวงพ่อโหน่งก็สึกอีกอะ
ของมาดัน
ฮะเป็นซุ้มกอเล็ก
เป็นพระเรียกว่าเป็นพระเนื้อดินที่แพงที่สุดในสุพรรณแล้ว <laughs> ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะโอ้หลวงพ่อโหน่งครับหลวงพ่อโหน่ง สุดยอดเกจิซุ้มกอเล็ก
เนื้ออย่างเนื้อซุ้มกอเล็กเนื้ออย่างกับพระกุเลย
เนื้อใช่ครับแล้วก็ดินหลวงพ่อโหน่งนี่
ละเอียด
ละเอียดแบบ นั่นเลยอะละเอียดมาก โอ้เพลินนะครับเพลินเลยอะ เห็นแต่ละองค์ต่อไป
องค์ต่อมานี่พระอีสาน พระบ้านแฟน
หลวงพ่ออะไรครับ
เดี๋ยวนะ วัด หลวงพ่อพันวัดจันทร์ประสิทธิ์บ้านไผ่ขอนแก่นหายากมากเหรียญรุ่นแรก
โอ้สร้างได้คลาสสิกมาก สร้างได้คลาสสิกมากหน้าชัด นี่เหมือนจะเป็นโลหะผสมนะฮะ
ฮะ
เป็นหล่อหรือเปล่าเหรียญหล่อนะ
หล่อฮะหล่อโบราณปีเก้า
เหรียญหล่อโบราณ
กว่า
ทรงพุ่มเข้าบินไหมครับแบบนี้
ฮะ
โอ้คลาสสิกมากครับสวยมากอยู่ที่ขอนแก่น
ฮะ
หลวงพ่อพัน
วัดจันทร์ประสิทธิ์
วัดจันทร์ประสิทธิ์ นี่ก็เป็นความชอบส่วนตัวก็เก็บไว้
ฮะแต่ว่าเขาก็เล่นหากันนะ
ครับครับครับ
ทางคนทางเซียนอีสานนี่รู้จักหมด
อืมอืม
เซียนกรุงเทพก็รู้จัก
น่าจะเป็นพระยุค รุ่นไหนฮะ
ก็อันนี้สร้างเก้ากว่ารุ่นเดียวกับพ่อน้อยเลยสมัยก่อนเห็นเขาว่าสมัยก่อนเนี่ยเล่นผิดเล่นเป็นพ่อน้อยนครปฐมอ่ะ
โอ้ ว้าว อ๋อพระหน้าเหมือน หน้าเหมือน ใช่ครับ
ตอนหลังพอเซียนอีสานมาเฉลยถึงได้รู้
อืมวพันธ์วัดจันทร์ประสิทธิ์ หน้านี่เด้งเลยนะครับ เออทำ
นี่ก็สมัยก่อนซื้อจากเซียนใหญ่ที่ขอนแก่น
ครับ ไม่ถูกแน่นอน
ไม่ถูกก็พอดีอยากได้
<laughs> ครับ ต่อไปโอ้โหส่องเพลินเลยมาที่นี่
อันนี้เป็นพ่อทวดเตารีดพิมพ์บีเปียกทอง
อืมจริงๆแล้วเป็นเนื้ออันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ
ก็เนื้อโลหะผสมนะฮะแต่ว่า
อืม
องค์เนี้ยจะเปียกทอง
ครับ
เปียกทองโบราณเลยเปียกทองเก่าเลยดูทองนี่โอ้โหสุก
ครับ วิธีดูทองเก่าทองใหม่ดูไงครับ
ทองใหม่มันจะสีมันอธิบายไม่ถูกอ่ะก็คือสีลักษณะเนี้ยจะเป็นทองเก่า
จะเข้มกว่าหรือว่า
เข้มกว่า
อ่า
ทองสุก
หลวงปู่ทวดนี่ก็ว่ากันว่าเป็นพระนิรันตรายเลยใช่ไหมฮะ
นิรันตราย
เออแทบจะมี รถเกือบทุกคันนะถ้าจะมีอยู่ในรถ <laughs> เดินทางปลอดภัยว่ากันว่าขนาดของที่แบบ
<laughs>
ของเก๊งยังศักดิ์สิทธิ์เลย
ยัง <laughs> ใช่
อืม พี่ดำมองว่าพระสักองค์หนึ่งถ้าอยู่ดีๆราคาจะพุ่งพรวดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปอย่างเงี้ยต้องมาจากปัจจัยอะไรมั้ง
ณเวลานี้นะณเวลานี้ผมมองว่า ปัจจัยก็คือ มันจะต้องมีพระเนี่ยจะต้องมีปริมาณเยอะ
ครับ
พอที่จะมีการหมุนเวียนในตลาด
อืมอืม
แล้วก็มีกลุ่มที่ต้องการผลักดัน
ครับ
ให้พระรุ่นนี้ขึ้น
อืม
ผมว่าเดี๋ยวนี้มันจะเป็นอย่างนี้มากกว่าแต่ถ้าเป็นสมัยก่อน
ครับ อืม
สมัยผมเข้าวงการแรกๆและสมัยก่อนหน้านั้นลงไป ประสบการณ์อย่างเดียว
อืม
โอ้องค์นี้ยิงไม่ออกก่อนนั้น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็ราคาก็ตามหากันแต่มาสมัยนี้มันพาณิชย์
คนก็จะตามหา ครับ เออการตลาดคือถ้าการตลาดดีก็ไปได้
ใช่
ประชาสัมพันธ์ถึง
ใช่
บางทีสตอรี่
อย่างพระวัดสุทัศน์เนี่ยซึ่งตอนนี้ก็ ทรงๆ
ครับ
แล้วก็ลง
เออ
ด้วยสาเหตุที่ ปริมาณแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไม่เยอะพอ
ครับ
ที่จะให้ทำการตลาด
อืม ครับ
แล้วก็เป็นพระที่ถ้าหากว่าไม่ศึกษา
อืม
ก็จะเข้าใจยาก
ครับ อืม
แต่ ตอนนั้นสมัยนี้พระที่จะพุ่งขึ้นแรงไม่เขาไม่ศึกษา
อืม ตามกระแสเลย
อืม
ตามกระแสเลย
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นก็ พอก็ต้องบอกว่าด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างที่แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยส่วนใหญ่
จะต้องมีประสบการณ์ใช่
ประสบการณ์ แต่คนก็จะมองย้อนกลับไปว่าอ้าวประสบการณ์ที่เล่ากันมาเนี่ย มันเป็นนิทานหรือเปล่า
อืม
เนี่ยมันมีคนรุ่นใหม่ก็จะมองย้อนกลับไปอย่างนั้นเหมือนกันมันคือนิทานเพื่อให้ขายพระได้แพงขึ้นหรือเปล่า
ใช่ไงฮะ ก็คนเขาคนกลุ่มหนึ่งก็จะบอกงั้นจึงหันไปเล่นพระอย่างนั้น
อืมอืม
เล่นพระอีกแบบหนึ่ง
ครับนานาจิตตังนะครับจริงๆแล้วนานาจิตตัง
ฮะ
อ่ะมาต่อ
อ๋ออันนี้เป็นพระสุพรรณพระ
มาต่อ
หลวงพ่อไข่ ธรรมรังสี
หลวงปู่ไข่วัดธรรมรังสี
หลวงปู่ไข่วัดบางเลนแต่ว่าไม่ใช่ปู่ไข่ที่บพิตรนั่นนะ
อ่า ครับ
อันนี้สุพรรณอันนี้สุพรรณ
อันนั้นถ้าบพิตรพิมุขจะเป็นเชิงเลน
เชิง อ่า
ปู่ไข่บางเลนจะเป็นสุพรรณ
บางเลน ฮะอันนี้สุพรรณ
อันนี้เป็น หลวงพ่อ
หลวงพ่อไข่
ผมงงมาก เออ <laughs> ทำไมปู่ไข่
ชื่อเหมือนกัน
ปู่ไข่บางเลนเชิงเลน
แล้ววัดก็คล้ายๆกันชื่อ
ครับ เหมือนรู้สึกว่าที่นนท์ก็จะมี เนี่ยปู่ไข่บางเลนหรืออะไรไม่รู้ว่าผมเห็นป้ายหรือเป็นป้ายที่จะบอกไปที่สุพรรณก็ไม่รู้ว่า เคยผ่านๆอ่ะผมก็เลยงงตอนที่ผมจะไปถ่ายหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ตอนแรกผมก็สับสน
อืม
เกือบจะไปผิดละ
ไปเกือบจะไปสุพรรณแล้วนะ
ใช่แล้วก็ search ดูอ๋อวัดบพิตรพิมุขอ๋ออยู่
จักรวรรดิ
จักรวรรดิ แล้วก็งงเหมือนกัน แต่เขาว่ากันว่านี่ก็เป็นพระยอดนิยมของสุพรรณเลยนะครับ
ใช่ใช่ฮะใช่
เออเออ โอ้
อันนี้เป็นพระเนื้อดินสร้างยุคแรกก่อนเหรียญ
โหนี่เป็นเนื้อดินเหรอครับ
ฮะ
โห เนื้อแบบ ผมคิดว่าเป็นตระกูลเนื้อโลหะเพราะส่องดูแล้วดูแก่งมากดูแบบ โหสวยคลาสสิกองค์เล็กๆองค์เล็กๆนี่มาต่อไปผมมีความสงสัยมากๆ ตอนแรกคิดว่าเป็น
อันนี้วัดระฆังหลังค้อน
ตอนแรกอะผมคิดว่าเป็นหลวงปู่ศุข
หลวงปู่ศุข
เพราะว่าคล้ายๆแล้วก็งงว่าทำไมถึงเรียกหลังค้อน
ขนาด อ่า
เพราะว่า
เพราะว่าบางองค์จะเห็นชัดเลยมีรอยเหมือนเอาค้อน ต่อข้างหลัง
แล้ว ยุบลงไปอย่างเงี้ยเหรอครับ
ฮะเป็นรอยเหมือนค้อน
แล้วเขาเอาค้อนทุบทำอะไร
แม่พิมพ์เนี่ยจะเป็นเหล็กแล้วเขาเคาะออกจากแม่พิมพ์ด้วย
อ๋อพอ หล่ออะไรเสร็จเรียบร้อยก็ต้องเอาค้อนเคาะเพื่อออกจากแม่พิมพ์
ฮะ
ก็เลยเป็นรอยยุบเข้าไป
ฮะ
อันนี้เป็นพระ
เป็นบางองค์ไม่ได้เป็นทุกองค์
อันนี้ก็เป็นหล่อโบราณเหรอครับ
หล่อโบราณฮะ
อืม เนี่ยเริ่มจะดูพระเป็นแล้วนะเริ่มรู้อะไรหล่อนู่นนี่นั่นก็อาศัยครูพักรักจำจากเวลามาสัมภาษณ์เซียนเนี่ยครับจริงๆตอนแรกไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยครับพี่ดำ ศึกษาไปเรื่อยๆผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคุณผู้ชมถ้าดูไปด้วยกันเนี่ยอย่างน้อยๆก็จะได้เห็นพิมพ์พระได้เห็นพระแท้บ่อยๆได้รู้วิธีการสร้างได้รู้ว่าพระแบบนี้เขาเรียกอะไรพระหล่อพระปั๊มพระอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เพิ่มพูนความรู้ไปด้วยกัน
ฮะใช่ ใช่ใช่ใช่ ฮะ
เนี่ย เห็นว่าราคาก็ยังถือว่าแตะต้องได้
จับต้องได้อยู่ฮะ
จับต้องได้สมเด็จ วัดระฆังหลังค้อน
ฮะ
ยุคนี้เป็นยุคของ
เหรียญหล่อ
องค์ไหนครับเกจิองค์ไหน
โคสาจารย์โคสาจารย์อะไรสักอันนึง
พระพุทธโฆษาจารย์
ครับ
ชื่อสักอย่างแต่ว่าไม่ได้ทันสมเด็จพุทธจารย์โต
ไม่ทันไม่ทันฮะ
แต่ว่าก็24กว่า
ใช่ฮะหก
ลึกด้วย
ลึกฮะลึก
246กว่าด้วย
ฮะ
โอ้
อันนี้เป็นพระชัย84ปี84วัดสุทัศน์ แต่งและใช้ศึกหน่อย
ว้าว สวยจังเลยครับ โอ้พระชัยองค์เล็กๆจริงๆนะเหมาะกับการ
ใช่
สวยมาก พระชัยวัดสุทัศน์ปี84
ฮะ
โหคลาสสิกมาก สวยว่าเพลินเลยส่องนี่แบบส่องเพลินเลยส่อง เพลินมาก
ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นพระชัยปี84แต่ว่าเป็นพิมพ์เขาเรียกพิมพ์พระองค์เจ้าเฉลิมพล ปีเดียวกัน แต่อันเนี้ยเป็นพิมพ์ของพระองค์เจ้าเฉลิมพล
ครับ
แล้วก็แต่ง ส่วนใหญ่ผมจะเก็บพระถ้าพระกิ่งพระชัยจะต้องมีแต่ง
ครับ
ถึงจะเก็บ
เพราะว่า
ก็พิเศษกว่าเขาหน่อยไง ธรรมดาจะไม่ค่อยมีแต่ง
อ๋อ
แล้วลองคิดดูพระองค์แค่นี้
ครับ
จะแต่งเนี่ยมันจะยากแค่ไหน
พระแต่งกับพระไม่แต่งแบบไหนได้รับความนิยมมากกว่ากันถ้าแต่งเก่านะ
แต่งเก่า
แต่งจะดีกว่า
แต่งจะดีกว่าสำหรับผมแต่งดีกว่าแน่นอน ฮะ
ครับผมครับอ่ะประมาณคร่าวๆเดี๋ยว EP หน้ามาเหลืออีก2ถาดนะครับอันนี้พักไว้ก่อนเดี๋ยวจะยาวไป
ฮะ ได้ครับ
ยาวไปเดี๋ยว EP หน้านี่ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันหลวงปู่ศุขเนี่ยเคยเห็นหลวงปู่ศุขปากคลองเคยเห็นแต่นี่ น้ำจิ้มไว้ก่อนน้ำจิ้มไว้ก่อน ไม่เคยเห็น เป็นแบบ เป็นพระปรมาภิไธย
ของสังฆราชแพร อันนี้ทำใน ตอนที่งานศพสังฆราชแพรปี 2488 โดยเจ้าคุณศรีอันนี้จะเป็นเงินลงถมและเป็นเข็มกัดเข้าใจว่าน่าจะแจก แขก ชั้นผู้ใหญ่
เดี๋ยวมาคุยกัน EP หน้า <laughs> นี่เกริ่นไว้ก่อนเกริ่นไว้ก่อนเดี๋ยว EP หน้ามาคุยกันต่อว่าพิเศษยังไงสวยงามขนาดไหนสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ชื่อยังเป็นวัดอู่ทองปากคลองมะขามเฒ่าซึ่งเป็นชื่อเดิมของวัด
ใช่ฮะใช่ ใช่ชื่อเดิมฮะ
ก็ยิ่งเก่าอีกสิครับ
วัดอู่ทองปากคลองมะขามเฒ่า
ใช่
ฮะอันนี้แล้วก็จะไปเงินหุ้มเก่าอยู่ข้างหลังแล้วก็มีลงเหล็กจานด้วยอันนี้
อีกหลายๆท่าน
ฮะ
ก็ออกใบได้ออกใบเซอร์ได้ทีนี้เขาจะเชื่อใครดีเขาจะมั่นใจใครดี
ของเราชัดเจนที่เห็นก็คือมี4คนแล้วนะฮะซึ่งทุกคนย่อมรู้จักอยู่ก็มีคุณหมึกท่าพระจันทร์
ครับครับ ครับ
คุณยี่บางแค
ครับ
คุณวัดบางแคคุณอ้วนนครปฐมซึ่ง4คนนี้ผมว่าน่าจะสามารถพิจารณาได้หมด ศึกษาความผิดพลาดแต่ความผิดพลาดนั้น เราต้องยอมรับ